สวัสดีค่ะ เจี๊ยบโจอี้ ชาแนล ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เจ๊จะพาพี่น้องมาเที่ยวทะเลภาคอีสานเนาะพี่น้องเนาะ หาดสวนหินดงคำโพธิ์ค่ะอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครค่ะ น้ำใส นะคะ เป็นบรรยากาศ ผู้ปกครองก็นั่งเฝ้าลูกเฝ้าหลานเนาะค่ะ ต้องมีเสื้อชูชีพให้นุ่งนะคะเพิ่นก็มีเสื้อชูชีพให้พร้อมพี่น้อง นะคะ น้ำก็สิเป็นหาดลงไปค่ะ เป็นหาดลงไป น้ำใสๆ ก็สิมีเป็นหาด ลึกลงไปแน่เนาะค่ะ ลึกลงไปแน่ เพิ่นก็สิมีเรือยางมีหยังนะคะ แบบนี้ค่ะ มีแพกลางน้ำพูนแพ สวัสดีค่ะอุ้ยหลาบ่กล้าลงเล่นน้ำบ่ลูก ฮะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เก่งจังเลย เก่งจังเลย เด็กน้อยพี่น้อง อันนี้ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองเนาะค่ะ ยังน้อยๆอยู่ค่ะ รู้จักยิ้มใส่กล้องพร้อม ก็สิมีเสื้อชูชีพเนาะค่ะให้เช่าเนาะค่ะนี่มีเรือยางเนาะค่ะ เด็กน้อยก็สิ อยู่ในการปกครองของผู้ปกครองเนาะค่ะ บ่ให้คลาดสายตาค่ะ